ก็ค่ะจริงๆเมื่อเช้าหนูดูพี่ลูกหมีแล้ว
อ่า
แล้วก็พี่ลูกหมีเป็นเป็นหนึ่งคนที่ทำให้ลี่มีแรงบันดาลใจที่ออกมาสู้จริงๆแล้วลี่เหนื่อยมาก
อืม อืม
เหนื่อยจริงๆแล้วรู้สึกแย่ คือ พี่ปอปาเนี่ย ต้องเล่าก่อนว่ารู้จักพี่เขาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา
อืม
ก็รู้จักกันวันแรก ไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยกัน โดยเขาก็เป็นเพื่อนของรุ่นพี่
อืม
ที่เคารพคนหนึ่ง
อืม
ทีนี้พอรู้จักกันวันแรก วันรุ่งขึ้นพี่เขาก็ยืมเงินเลย
อ่า
แต่ทำไมถึงให้พี่เขายืมเงินในวันแรก ในวันรุ่งขึ้น เพราะว่า
เขาเป็นดารา
วันที่คุยกันน่ะพี่เขาน่ารัก
อ่า
ต้องใช้คำนี้พี่เขาน่ารัก แล้วก็อัธยาศัยดี
อ่า อืม
แล้วก็เขาก็เห็นข่าวว่าลี่ก็โดน ในเอิร์กองอาจ
โก
หลอกหลายๆคนหลอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
พี่เขาก็บอกบอกหนูว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่จะช่วย
อ่า
ก็เดี๋ยวพี่จะช่วย เดี๋ยวคุยกับผู้ใหญ่ให้เข้าช่องนู่นนี่นั่นแต่ว่าเงินเงินที่ให้ไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยว
อ่า ไม่ได้เกี่ยวเออ
ไม่ได้เกี่ยวที่พี่เขาจะช่วย แต่ด้วยความที่เห็นพี่เขาก็เมตตาเราเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ตอนนั้นจำได้ไหมว่าเขาบอกกับเราว่าเขาจะยืมไปทำอะไรครั้งแรก
หนูจำได้ว่าเขายืมเงินไป ลงทุนอะไรสักอย่างอะ
เออ
ยืมไปให้เพื่อนลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วพี่เขาบอกว่าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์จะคืน
อ่า
จากวันนั้นหนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้ก็เกือบปีแล้ว เกือบ
ที่ไม่ได้คืน
ใช่หนูก็ให้พี่เขายืมเงินไปแสแปดแสนบาท วันแรกครั้งแรกอะ
นอกจาก อ่า
ครั้งแรกคือห้าแสน
ครั้งแรกห้าแสนเลย
ครั้งแรกห้าแสนเลย
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาหนึ่งอาทิตย์หรือ สองอาทิตย์อะจำไม่ได้
อืม
ก็ขอเพิ่มอีกสามแสน
อ่า
อืมแล้วหนูก็ให้ไปก็รวมกันเป็นแปดแสนบาท
อืม
รู้จักกัน ในวันที่สองอะ
ในวันที่สอง
ในวันที่
สองสองวัน
ประมาณประมาณสองอาทิตย์อะหนูให้รู้จักกันสองอาทิตย์หนูให้พี่เขายืมแปดแสนบาท
แปดแสนระหว่างนั้น ในระหว่างนั้นเขาได้เอ่อคืนเราไหม มีการคืนเรามาบ้างไหม
มีมี
ใน ในบางส่วนเช่นโอนมาคืนหนึ่งแสนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มีค่ะมีค่ะ เอ่อ ประมาณประเป็นเดือนน่ะเป็นเดือนหลายเดือนน่ะพี่เขาถึง
อืมอืม อืม
โอนมาให้แสนหนึ่ง
อืม
ครั้งแรกอะคือหนึ่งแสนบาท
อืม
แล้วก็ เพิ่งประมาณสองสองสามเดือนที่ผ่านมามั้งสองเดือนที่ผ่านมามั้งโอนมาเพิ่มอีกหนึ่งแสนบาท
อ่า
ก็เหลืออยู่หกแสน
อ่า
ค่ะแต่ว่าตอนนี้มาเสียใจคือมันล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมา
อืม
คือคือหนูไม่ได้มีปัญหากับพี่พี่เขา
อืม
ไม่ได้มีปัญหาเลยหนูก็เคารพพี่เขา
อืม
สามีเขาอะไรเงี้ยก็เคารพเขาก็น่าไปเราก็ไปสังสรรค์ด้วยกันบ่อย
อืม อืม
มีปัญหาอะไรเราก็คุยกัน
อืม
มันมีปัญหาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองคือหนูบอกว่าหนูไม่มีเงิน
อืม อืม
เนาะแล้วทีนี้พี่เขาก็มีปัญหาบอกว่าขอยืมเงินสมมติว่ายืมเงินวันนี้เมื่อเมื่อสี่วันที่ผ่านมาขอยืมเงินเจ็ดหมื่นบาท
เขาบอกไหมว่าเอาไปทำอะไร
เขาบอกว่าเขาจะเขาได้งาน
อ่า
เขาได้งานเขาจะต้องใช้เงินไปเซ็นสัญญา
อืม
พอเขาได้ได้งานเสร็จปุ๊บเขาจะโอนมาให้ลี่ทันที
อืม
เขายืมตอนบ่ายเขาบอกไม่เกินสองทุ่มโอนมาให้ลี่
อืม
แล้วลี่บอกว่าได้ค่ะพี่แต่ว่าขอให้พี่คืนหนูนะเพราะว่าหนูต้องเอาเงินไปจ่ายค่าประกันแม่
อืม อืม
อืมเพราะว่าอันเก่าพี่ก็ยังไม่คืนเลยเขาบอกได้จ้ะได้จ้ะอะไรเงี้ยหนูก็มั่นใจว่าพี่เขาจะให้หนูในวันนั้นนะ
อืม อืม
ถ้าไม่เป็นเพราะเคสของเจ็ดหมื่นนั้นนะ
อืม
วันนี้หนูก็จะไม่ทำแบบนี้
อืม
ยิ่งล่าสุดเนี้ยคือมันเจ็บปวดเพราะว่าวันที่สิบหกนี้ที่ต้องจ่ายเงินประกันให้ประกันให้กับแม่
อืม อืม
ให้กับครอบครัวแต่ลี่ก็เอาเงินนั้นอะไปช่วยพี่เขาอะหนูโกรธพี่ปอปาด้วยเงินเจ็ดหมื่นเนี่ยนี่แหละ
อืมอืมอืม
หนูโกรธเขาหนูขอโทษพี่พี่สาวหนูขอโทษจริงๆถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์เจ็ดหมื่นนี้หนูก็จะไม่เป็นอะไรหนูก็จะไม่ทำจะไม่ทำแบบนี้พี่จะโกรธหนูก็ได้หรือจะเกลียดหนูก็ได้แต่ว่าหนูก็อยากให้พี่รู้ว่าหนูไม่ไม่ได้ทำหนูหวังว่าพี่จะไม่คิดว่าหนูจะทำลายชีวิตพี่นะเพราะว่าพี่พูดกับหนูว่าพี่ว่าหนูจะต้องทำลายชีวิตพี่หากหนูออกมาอะไรแบบนี้อะไรอย่างนี้หนูก็หนูไม่มีเจตนาแบบนั้นแต่หนูแค่รู้สึกว่ามันหนูแค่รู้สึกเหนื่อย
อืม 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 อืม
แล้วก็มีปัญหาด้วยทุกคนมีปัญหากันหมด
อืม
เนาะหนูก็อยาก
ได้เงินเราคือ
อยากได้เงินคืนถ้ามัน ณตอนนี้หนูขอแค่เจ็ดหมื่นนั้นกลับคืนมาหนูก็ดีใจมากๆแล้วอะ
อืม
คือหนูหนูโดน มันโดนมันโดนเยอะโดนเยอะจน จากเรื่องของเอิร์กเนี่ยลี่ก็มันฮึดสู้ขึ้นมาแล้วนะ
อืม
มันมันสู้ขึ้นมาแล้วแล้วมันก็มีความสุขกับมันแล้วด้วยอะแต่พอมาเจอช็อตนี้อีกอะมันเป็นช็อตที่หนูเป็นบ้าได้แล้วอะตอนนี้หนูรู้สึกว่า
อืม อืม
หนูจะเป็นบ้าได้
อย่างของพี่หมีสองล้านมันก็คือเงินเงินก้อนทางชีวิตของเขาเหมือนกัน
แต่นี่ของหนูก็เป็นเป็นก้อนสุดท้ายของหนู
แต่อย่างของเรา เออก็คือเหมือนเจ็ดหมื่นที่ให้ยืมรอบหลังก็คือก็สุดท้าย ของชีวิตที่มีเหลืออยู่
ตอนนี้ไม่อยากให้โกรธ หนูขอโทษ หนูขอไม่อยากให้พี่ปอปาโกรธไม่อยากให้ อย่าเกลียดหนูเลยนะเพราะว่า
อืม
หนูก็อยาก อยากได้ความยุติธรรมเพราะว่าพี่ก็ เลื่อนหนูตลอดเลยเลื่อน
อืม
เดี๋ยวก็แป๊บนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
อืม
เดี๋ยว วันนี้จะได้เดือนนั้นจะได้ก็ไม่ได้
อืม
จริงๆหนูเคารพพี่ปอปามากเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ยืมเงินแล้วยังยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ยังอืมยังติดต่อพูดคุยได้อืม
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ ยังรักกันดีแต่วันนี้ ที่หนูออกมา ทำไมถึง เสียใจ เสียใจที่กลัวเขา พูดกับหนูว่าหนูจะเป็นคนทำลายชีวิตเขาซึ่งหนูไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะ
ทำไมเราถึงคิดว่าเราจะไปทำลายชีวิตเขาเราไม่คิดว่าตัวเขาเป็นคนที่ทำลายชีวิตตัวเอง
เพราะว่าเมื่อวานก่อนคุยกันหนูก็พูดว่าหนูจะแถลงข่าวนะ
อืม
หนูจะไปแจ้งความแล้วหนูไม่ไหวแล้ว
อืม
เขาก็พูดว่าไม่เห็นเลยว่าพี่โดนโกง
อืม
ตั้งเยอะเลย
อืม
แล้วถ้าน้องทำอีกน้องจะทำลายชีวิตพี่ครอบครัวพี่หนูรู้สึก
อืม
เจ็บมากๆเลยคำเนี้ย
แล้วเราเคยพูดกับเขาไหมว่าที่ผ่านมา ที่พี่เลื่อนหนูตลอดมันก็เหมือนการที่พี่ทำลายหนูมาตลอดเหมือนกันในขณะที่หนูไม่มี
หนูก็พูดกับพี่เขานะว่ากับหนูล่ะ ยังไม่ต้องไปพูดถึงเงินหกแสนแปดแสนนั่น พูดถึงเงินเจ็ดหมื่นนี้
อืม
หนูหนูบอกแล้วว่าหนูไม่มีหนูยังให้พี่ ทุกอย่างเป็นเรื่องของพี่เลยทั้งๆที่ครอบครัวหนูก็แย่แล้ว
อืม
วันที่หนูไปกินข้าวกับ มันมีคนโทรหาหนูว่าลิลลี่ไปทำงาน entertain ไหม
อืม
เขาโทรวิดีโอคอลมาเลยว่าขอให้รีบไปทำงาน entertain เดี๋ยวเขาจะให้เงิน
เขาติดต่อมาผ่านใคร
พี่ว่าน้องลี่อย่าทำแบบนั้นนะ อย่าทำแบบนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวรอพี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชีวิตหนูมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง หนูไม่เคยทำร้ายใครเลย
คือคือในตอนที่มีคนติดต่อมาเขาก็บอกเราว่าอย่าทำก็คือเหมือนแบบเขาก็ยังมีความเป็นห่วงเราแต่เขาพยายามไหมในการที่จะแบบหาเงินมาเพื่อคืนเรา
มันมีแต่คำพูด
อืม
มันมีแต่คำพูด ถ้าหนูอะเป็นหนี้ใครนะ ต่อให้หนูต้องไปขายตัวหนูก็ต้องเอาเงินไปให้เขาอะ
อืม ตลอดระยะเวลาที่รู้จัก อ่าพี่ปอปามาเนี่ยเราเคยเจอทางด้านสามีเขาบ้างไหมที่เป็นนักการเมือง
เคยค่ะ เคย
อืม
เคยเจอพี่ พี่เขา พี่เขาน่ารัก
อืม
เคยเจอหนึ่งครั้ง
แล้วเราสำหรับเราเราคิดว่าเอ่อสามีเขาอะรู้ไหมว่าตัวเขา ยืมเงินเราเป็นหนี้เรา
ไม่รู้
อืม
ตอนนี้หนูพูดกับพี่แกว่าหนูขอเบอร์พี่เขาได้ไหม
อืม
หนูอยากคุยกับพี่เขาแต่พี่เขาไม่ยอม
อยากคุยกับสามีของพี่เขา
ใช่อยากคุยกับสามีของพี่เขาเผื่อว่า หนูมั่นใจว่าสามีเขาจะช่วยหนูได้
อืม
สักนิดหนึ่งก็ยังดี แค่พันสองพันหรือสามพันหรืออะไรก็ได้อะ
อืม
เพราะว่า หนูไม่ มัน มันไม่มีเงิน
อืมอืม
แล้วหนูทำอะไรก็ไม่เป็นนะพี่เข้าใจไหม
อะไร
เขาบอกว่าคุยไม่ได้ เขาไม่ให้คุยกับสามีเขาไม่รู้ พี่ปอปาเป็น เป็นหนี้หนูหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ยังไงก็คุยไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง หนูก็ วันนี้หนูคิดว่าคืนนี้หนูจะไปแจ้งความ
อืม
ค่ะ หนูตั้งใจแล้วคือ ตอนนี้หนูมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไร ถ้าพี่เขาคิดว่าหนูทำลายชีวิตเขานั่นแสดงว่าหนูก็อันตรายกับ ชีวิตครอบครัวเขา งั้นหนูก็จะทำในรูปแบบของหนูละกัน
อืม
ก็ให้กฎหมายทำงานไป ก็ขอความเมตตาจาก ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมือง หนูลิลลี่ ไม่มีเงิน แล้วก็ไม่รู้ดำเนินคดียังไง
อืม
ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย กับหลายๆ หลายๆคนที่หนูฟ้องไปหนูก็จ่ายค่าทนายคือจ่ายทุกอย่างสุดท้ายหนูก็ไม่ได้อะไรกลับมา
อืมอืม
หลายๆคนก็โดนหมายจับ
อืม
แล้วก็ปล่อยปละละเลยไป
อืม
ตอนนี้ก็หนี
หนี
ตอนนี้หลาย มีสองคนที่หนีหมายจับหมายจับออกแล้วนะคะ
อืม
ก็หนีลี่ก็จะบอกว่า คุณหนีคุกคุณหนีได้ หนีกรรมไม่ได้หรอก
คือที่ผ่านมาล่ะเวลาที่เราโดนคนในวงการที่เขาเข้ามา อาจจะหลอกขายฝันเราอยากจะ พาเราเข้าวงการพาไปเป็นนักแสดงหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเรา ไม่เคยได้ได้ได้ตรงนั้นจากเขาคืนกลับมาเลยใช่ไหม
หนูไม่อยากเป็นนักแสดงแล้ว
อืม
หนูไม่อยากเป็นอะไรอีกแล้วหนูไม่อยากเป็นอะไรแล้ว แต่หนูย้อนเวลากลับไปไม่ได้อะ
อืม
หนูไม่มีบุญอะ แต่หนูก็ขอบคุณที่ผู้ผู้ใหญ่หลายคนเมตตาหนูแต่ตอนนี้เหมือน หนูไม่มีแรงทำอะไรแม้แต่ แม้แต่แรงจะหายใจอะ
เหมือนเหมือนจริงๆเราเป็นคนที่ พอมีเงินในระดับหนึ่งแต่นะเหมือนตอนนี้เราต้องเหมือนเอาสมบัติเก่าๆออกมาทยอยขาย
หนูไม่ใช่คน ไม่ใช่คนรวยมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ที่มันมีเงินได้ก็เป็นเพราะว่าอดีตสามีให้ก่อนที่เลิกกัน
อืม อืม
พอไม่มีเขา หนูก็คิดว่า หนูน่าจะเป็นนักแสดงหรือเป็นผู้จัดได้มันน่าจะทำเงินให้หนูได้
อืม ต่อยอดเพื่อเลี้ยงตัวเราเองได้
ต่อยอด แต่หนูไม่รู้ว่าคนที่เขาไม่ดี เขาจะมาทำร้ายหนูแบบนี้
อืม
ตอนนี้หนูกลัว กลัวคน แล้วหนูก็เริ่มกลัวตัวเองด้วย
เราหวังไหมว่าแบบเออหกแสน ที่เหลือจากพี่ปอปาว่าเราจะได้คืน
ถ้ามันได้คืนก็ถือว่าเป็นบุญหนูมากแหละ
อืม
ลูกหนูก็จะได้ไม่ต้องอด
อืม
แต่ตอนนี้สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือประกันสุขภาพของคุณแม่
อืม
แล้วก็ลูกชาย เพราะว่าลูกชายค่อนข้างที่จะป่วยบ่อย
อืม
เข้าโรงพยาบาลบ่อย แล้วคุณแม่มีโรคประจำตัวและประจำตัวและไม่อยากให้มันขาด
ไลฟ์สไตล์การตั้งแต่ที่เรารู้จักมาไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเขาเป็นคนยังไงบ้าง ตั้งแต่ที่เราได้รู้จักกันที่ไปทานข้าวกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้พี่ปอปาน่ารักเขาน่ารักเขา พูดเพราะ ในในบทละครเขาเล่นเป็นบทร้ายแต่ความจริงอ่ะเขาน่ารักมาก
อืม อืม
เขาเขาไม่ร้ายเลย
อืม
เรารู้รู้สึกเหมือนเขาไม่ทันคนด้วย
อืม เขาดูมีหรือใช้เงินที่มันฟุ่มเฟ้อหรืออะไรอย่างฟุ้งเฟ้อหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
เขาก็เลี้ยงหนูนะ
อืม
เขาก็เลี้ยงหนูก็ผัดกันเลี้ยง
อืม อืม
เขาก็ไม่ได้ ก็กินกินกินร้านอาหารหรู
อืม
กินร้านอาหารหรูก็ ทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยทองหล่อ
ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเช่นขับรถมีคนขับรถมาส่งหรืออะไรยังไงไหม
สุขุมวิท ใช่ค่ะมีคนขับรถ
อืม
มีขับคือ คือเรา
เขาดูไม่น่าเป็นคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินไหมถ้าเรามอง
ใช่
ภายนอก
ถ้าเราดูตรงนั้นอะ
อืม
เราดูภายนอกคือพี่เขา perfect พี่เขาน่ารักแล้วก็สวยด้วยแล้วก็
อืม อืม
เรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายหนูไม่รู้
อืม
หนูไม่รู้ว่าเขามีเงินเยอะไม่เยอะแต่หนูรู้แต่ว่าเขามีด้วยมาตรฐานของครอบครัว
อืม อืม อ่า
ของอดีตสามีที่เป็นนักการเมือง
นักการเมืองด้วย
เอออะไรอย่างเงี้ยหนูก็คิดว่าเขาน่าจะมีมากอะไรเงี้ยแต่ตอนที่เขามายืมเงินเราในในช่วงแรกๆมันคือ
อืม
เออเขาบอกว่าเขายืมแค่สองอาทิตย์
อืม
แล้วลี่ก็เห็นโปรไฟล์เนาะเราเราเป็นแฟนคลับเขามาตั้งแต่เด็กอะ
อืม อืมอืม
ลี่ชอบเขามาตั้งแต่เด็กเออเราก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นแต่
อืม อืม
พอวันนี้เมื่อเช้าได้ดูข่าวพี่ลูกหมี พี่ลูกหมีจุด เป็นคน เป็นคนจุดประเด็นให้ลี่มีแรง
อืม
กำลังให้ออกมาสู้ อีกครั้ง
ก่อนที่เราจะตัดสินใจพูด เราได้มีการทักไปบอกหรือบอกอะไรกับเขาเป็นครั้งสุดท้ายไหม
ทัก หนูทักหนูบอกว่าพี่หนูจะแถลงข่าว
อืม
ถ้าหนูไม่ได้เงินหนูคืนหนูขอโทษนะหนูขอโทษพี่มากๆอย่าเกลียดหนูอย่าโกรธหนูเลยนะ
อืม อืม
หนูจะแถลงข่าว
อืม
พี่เขาก็ พูดอยู่ว่า พี่มีปัญหาซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนี้
อืม
อย่าทำร้ายชีวิตพี่เลยนะอะไรเงี้ย
อืม
ในคำนี้แหละหนูเจ็บปวดมากเลย
อืม แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ออกมาพูดแล้วถ้าเขาสามารถจัดการหาเงินมาเคลียร์ของพี่ลูกหมีได้โดยที่เราก็ไม่ได้รับคืน เราจะรู้สึกยังไง
มันก็ไม่ยุติธรรมกับหนูสิ
อืม
เงิน จริงเงินเราเราก็อยากได้อะคือถ้าหนูถ้าหนูมีเงินอะ
เราก็อยากได้คืนอืม
เอาก่อนหน้านั้นที่ ที่ ที่เอิร์ก โกงหนูไปห้าสิบล้านถูกไหม
อืม
หนูยังล้มบนฟูก
อืม
หนูยังมีทรัพย์สินที่มันขายได้
ยังอืม อืม
หนูก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะว่าเริ่มใหม่ ขอให้เริ่มใหม่
อืม
แต่ณตอนนี้มันขายอะไรไม่ได้เลยมันไม่มีอะไรเหลือให้ขาย
อืม เขาเข้ามาในตอนที่เราแย่
ใช่ มันไม่มีอะไรเหลือให้ขาย
อืม
<laughs>
สุดสุดท้ายถ้าอยากบอกพี่เขาได้ อยากบอก อะไรกับเขา
หนู ขอโทษ ที่วันนี้ หนูออกมาทำลาย พี่แต่หนูไม่มีเจตนา แล้วก็หนูพูดกับพี่แล้วว่าหนูทางตันแล้ว หนูต้องทำอะไรสักอย่างเผื่อว่าพี่จะเมตตาหนูด้วย หนูไม่อยากให้พี่โกรธหนูนะ อย่าเกลียดหนูเลย
อืม อืม
พี่ก็รู้ว่า หนูไม่เคยคิดร้ายกับพี่ถูกไหม ถ้าพี่ ถ้าครั้งนี้มันเป็นความผิดของหนู หนูจะรู้สึกแย่มากๆ แล้วขอให้พี่ ให้หนู เออเงินหกแสนยังไม่ได้ตอนนี้ขอเจ็ดหมื่นก่อน
อืม
ก็ได้
มันสำคัญ
หรือสองหมื่นก็ได้หรือ
มัน มันสำคัญต่อชีวิตเรายังไงนะตอนนี้
อะไรก็ได้เพราะว่า เราตั้งใจจะเอาเงินไปจ่ายค่าประกันให้แม่
อืม
เงิน ค่าประกันของแม่แสนสามหมื่นแม่ตาหนูก็ ก็ดีแม่ตาหนูเถอะ แต่หนูเข้าใจ ว่าตอนนี้เขาก็ลำบากเหมือนกัน
อืม
หนูไม่ได้อยากออกมา ซ้ำเติมพี่นะคะ แต่ว่า มัน จุดเริ่มต้นมันจากเงินเจ็ดหมื่นนั่นแหละค่ะ ถ้ามันไม่มีเงินเจ็ดหมื่นตรงนี้อ่ะ หกแสนหนูไม่เอาก็ได้
อืม
เพราะว่าหนูตั้งใจเอาไว้แล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่า
เราก็คิดว่ามันไม่น่าจะได้คืนอยู่แล้วพอเลื่อนมาเป็นปี
ขอยังไง ใช่ คือเลื่อนตลอด แต่ขอแค่ให้มิตรภาพมันเป็นอยู่อย่างนี้เราก็ยังพูดคุยกันอยู่อย่างนี้
อืม อืม
แต่ทีนี้มันมันเกิดปัญหา
อืม
เจ็ดหมื่นตรงนี้ขึ้นมาไม่กี่วัน
เจ็ดหมื่น
แล้วก็ วันที่ไป ไปทานข้าวด้วยกัน ลี่ไม่มีเงิน ลี่ก็ เลี้ยงดูแลก็ผัดกันดูแลนั่นแหละ
อืม
ลูกชายเขาก็ โทรมาไม่มีเงินลี่ก็จ่ายให้หลานอะไรอย่างเงี้ย
โทรมาหาเราหรือว่าโทร
ไม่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  วันนั้นลูกชายเขาโทรมาให้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตหนูพี่พี่ปอปาไม่มีเงินหนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจ่ายให้หลาน
คือวันนั้นเราเป็นเป็นการที่เราอยู่กับอยู่กับเขาพอดี
ใช่แล้ว
ลูกชายเขา
ลูกชายเขาโทรวิดีโอคอลโทรมาบอกว่ามามีจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วลี่ก็แบบ ไม่เป็นไร
พี่ปอปาร้องไห้
ใช่ แล้วบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายค่า อินเทอร์เน็ตให้หลานแล้วก็วันรุ่งขึ้นเขาก็ขอให้ไปจ่ายค่าค่าเรียนพิเศษหรืออะไรเนี่ยแหละ หนูก็จ่ายให้หลานครับเอออันเนี้ย มันได้ไงมันสองพันสามพันห้าพันมันได้แต่ว่า
เราอัน เออ อืม
อันเนี้ยเจ็ดหมื่นคือหนูไม่
คือหนูไม่มีตอนนี้ต้องเข้าใจว่าหนูไม่มี
<laughs> ใช่
อืม หวังว่าเขาจะเข้าใจ แล้ววันนี้เราเขาก็จะเอาเงินมาใช้คืน ทุกๆคนเนาะ
ก็นั่นแหละค่ะหวังหนู หนูเชื่อว่าพี่ หนูเชื่อว่าพี่ปอปาไม่ได้มีเจตนา เลวร้ายไปหลอกลวงใคร หนูเชื่อว่า มันคง มันคงมีเหตุผลของพี่
แต่เขาไม่เคยพูดให้เราฟังใช่ไหม ว่าเหตุผลของเขาปัญหา
ไม่ แต่ในเมื่อแต่ในเมื่อแต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดแล้วพี่เป็นคนทำเป็นคนสร้างมันขึ้นมาด้วยการกระทำของตัวเอง หนูอยากให้พี่ตั้งสติ
อืม
ตอนนี้มีรถเบนซ์มีอะไรก็ขายไปขายได้ก็ขายเถอะเอาไปคืนเขา
อืม อืม
เพื่อที่อะไรเพื่อที่พี่จะไม่ต้องนอนเครียดนอนร้องไห้แบบนี้
อืม
หนูเป็นห่วงแล้วก็ ใช้เขาไปเถิดนะ ทรัพย์สินน่ะ เราค่อยหาใหม่
อืม
ทุกคนมีปัญหาหมด
อืมอืม
อย่าสร้างปัญหาให้คนอื่นแล้วเริ่มต้นใหม่นะ แล้วหนูก็ ขอโทษด้วยค่ะ